ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ SAySui Family Channel ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากติดภารกิจก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ กลับมาครั้งนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับ ถามมาหลังไมค์เยอะมากนะครับ เป็นคำถามที่ตอบได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเซียนเป็นกูรูหรือใครก็ตามแต่นะครับ ทุกสำนักวิเคราะห์เนี่ย ก็ ตอบไม่ได้นะครับในความคิดนะนะครับคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ตามที่นะจั่วหัวไป ในส่วนของหน้าปกคลิปไปแล้วว่า เนี่ยนะครับมันมีบททดสอบ Bitcoin นะครับ ที่เป็นบททดสอบใหญ่มาก นะว่ามันจะเป็นมูลค่าที่เป็นศูนย์หรือจะเป็นแสนกันแน่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อีกข่าวหนึ่งที่จะนำมาฝากกันก็คือนะครับไทยเรานะครับสานฝันนะครับที่จะเป็นฮับของเว็บสามแล้วก็ Metaverse นะครับ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก็มาเริ่มหัวข้อแรกกันก่อนครับ เป็นนะครับหัวข้อที่ชวนคิดชวนคุยนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเฮ้ย โหมันเป็นคำถามที่ยากมากนะครับ มีเพื่อนถามมาว่า Bitcoin เนี่ยมันลงมานานมากแล้วนะครับตามที่ตลาดที่เราเห็นนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามโอ้โหถามง่ายตอบยากนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เองนะก็มาอ่านบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์นะครับบทความเก่าๆของแต่ละสำนักข่าวนะครับ แล้วก็มีทางสำนักข่าวของไทยเองก็นำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มา เป็นหัวข้อไปแล้วนะครับ ว่านะลองมาย้อนกลับตามที่นะครับใครติดตามช่อง SAySui Family Channel ของเรามาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็น่าจะย้ำ ตลอดนะว่าในส่วนของการติดตามข้อมูลข่าวสารในส่วนของวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะจะติดตามอยู่สองส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนแรกเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น stat นะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ เป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่เขารวบรวมไว้นะครับ ในภาษาในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาเรียกว่า on chain analysis นะครับ หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลที่ทำธุรกรรมบน บล็อกเชนต่างๆนะครับเขาเรียกว่า on chain analysis นั่นก็จะเป็นข้อมูลที่น้าจะดูเรื่องของ stat ข้อมูลต่างๆประกอบในการตัดสินใจนะครับ เพื่อดูแนวโน้มทิศทางของตลาด แล้วก็ส่วนที่สองก็คือจะดูในส่วนของข่าวสารทั่วไปนะครับ ตามที่เพื่อนๆติดตามกันทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไทยหรือว่าเว็บไซต์ในต่างประเทศนะครับต่างๆ ที่เขาทำข้อมูลวิเคราะห์มาก็จะเข้าไปดู เนื้อหาต่างๆ ที่เขานำเสนอมา ซึ่งสองส่วนนี้นะก็จะนำมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็นะครับ มาตัดสินใจด้วย ความรู้พื้นฐานของเรานะครับ ว่าเราจะตัดสินใจลงทุนหรือเราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนนะ ครับก็ประมาณนั้น ทีนี้กลับมาเข้าสู่ข้อว่าเฮ้ยเพื่อนๆถามมาว่าเฮ้ย ตลาดมันลงมานานมากนะครับ ตลาดหมีเนี่ยนะครับก็ตามที่ทุกคนนะครับสงสัยมานานว่าเฮ้ยมันลงมานานมากแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับขึ้นไปครับตอบยากมากนะครับจากที่ข้อมูลของในส่วนของอันนี้นะเอามาจาก Bit นะครับ bitcoin magazine dot com เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามา research ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแต่ที่นะดูข้อมูลเขาที่เขานำเสนอเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ดีนะครับเขานำ stat นำ กราฟต่างๆมาวิเคราะห์นะครับว่าในส่วนของตลาด Bitcoin เองเนี่ยนะครับมันจะมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นๆนะครับนะย้ำตลอดว่าในส่วนของโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาจะเรียกว่า Bitcoin ก็คือ Bitcoin นะครับ จะไม่เรียกรวมกับเหรียญอื่นๆเลยถ้าคนที่เข้าใจในส่วนของเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่าสาย dev ต่างๆเนี่ยทุกคนจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยมันมีความพิเศษ ครับมากกว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีอื่นๆเพราะมันเป็นเหรียญแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีบล็อกเชนด้านหลังมันเนี่ยครับมัน มีการพัฒนานะครับก้าวเข้าสู่เขาเรียกว่า Decentralized นะครับเต็มรูปแบบ หมายความว่ามันไม่มี วี ซี มันไม่มีใครที่เข้าไปอยู่เบื้องหลังนะครับเหมือนหลายๆเหรียญที่เราเห็นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Terra Luna เองที่มันพังทลายลงไปเพราะว่านะครับมีนักพัฒนามี วี ซี มีการระดมทุนนะครับเข้าไปอยู่เบื้องหลังเหรียญก็ทำการพัฒนาเหรียญทำให้มันชื่อว่าเหรียญ DeFi จริงแต่โดยเนื้อแท้แล้วมันไม่ใช่ DeFi นะเพราะมันยังมีผู้พัฒนาแล้วก็มี วี ซี สนับสนุนอยู่แต่ว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันแตกต่างออกไปเพราะว่ามันผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาเนี่ยสิบสามปีแล้วนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของการ halving นะครับมีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับมันสามารถที่จะรันไปด้วยตัวมันเองนะครับ ด้วยของ community ของเขานะครับที่มีการพัฒนา Bitcoin อันนี้คร่าวๆนะครับเราไม่ได้ลงลึกรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวจะงงกันไปว่าไม่ได้สายเทคนิคนะครับ ก็อันนี้นะมาให้ดูเกี่ยวอะไรเพราะว่าในส่วนของการ halving เนี่ยนะครับนะครับมันจะมีผลนะครับทำให้นะครับราคาของเหรียญเนี่ยมี การที่จะขึ้นจะลงนะครับ มันมีส่วนสำคัญนะครับในส่วนของราคา halving นะครับราคาที่เกิดจากการ halving นะครับของเจ้าตัว Bitcoin halving ก็คือถ้าภาษาง่ายๆคือเป็นรางวัลของการขุดเหรียญนั่นเองนะครับซึ่งครั้งที่สามเนี่ยมันจะนะครับอยู่ช่วงนะครับเริ่มต้นนะครับจะอยู่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรอบนี้ก็ลองมาติดตามว่าเฮ้ยราคามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเนื้อหาที่เขานำเสนอ นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาติดตามดูได้นะครับก็นะจะไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เพราะว่ามัน มันเป็นเนื้อหาที่เชิงลึกมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วน การวิเคราะห์เนี่ยเขาทำไว้ได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่านะจะมาชวนคิดชวนคุยชวนวิเคราะห์ภาษาบ้านๆนะครับ ก็คือในส่วนของ นะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวจากทางสยามบล็อกเชนนะครับ คำถามเมื่อกี้นะครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่ในส่วนของ Bitcoin มันจะ กลับขึ้นมาได้นะครับ คนนี้นะครับมหาเศรษฐีคนนี้นะครับชื่อว่าทิมเดรเปอร์เนี่ยเขาตอบไว้ ถือว่าชัดเจนนะครับ ถ้าราคานะครับ ในส่วนของ Bitcoin หรือว่าตลาดของ Bitcoin เนี่ยมันจะกลับขึ้นมานะครับ เมื่อไหร่ เมื่อเนี่ยนะครับถ้าทุกคนนะครับจะเริ่มเขาบอกว่าคนจะเริ่มแห่ซื้อ Bitcoin หากสามารถใช้ซื้อของในชีวิตประจำวันได้ อันนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ตลาดมันจะกลับมานะครับ เพราะตามที่น้าเคยนำเสนอไปแล้วว่าจริงๆปัจจัยพื้นฐานของ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ Fundamental ของ Bitcoin เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ มีอยู่สิบนะครับยี่ทั้งหมดเนี่ยมีอุปทานเหรียญอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญเท่านั้นนะครับและในส่วนของที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแต่มันมีการอัปเกรดมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆในส่วนของ ระบบแค่นั้นเองแต่ว่า นะครับในส่วนของพื้นฐานเหรียญมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ นะครับทางทีมเดเปอร์เนี่ยเขาก็ตอบชัดเจนนะครับห้าคนนะครับ ลอง ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าประชาชนทั่วไปกำลังจะเข้ามาในตลาดคริปโตเร็วนี้เนี่ยนะครับทำไมถึงจะเข้ามานะครับเขาบอกว่าให้ลองนึกภาพถ้าทุกคนสามารถซื้ออาหารเสื้อผ้าหรือบ้านโดยใช้บิตคอยน์ซื้อของได้นะครับแล้วทำไมทุกคนถึงจะยึดติดกับแค่เงิน fiat เงิน fiat ก็คือเงินสกุลหลักทั่วไปที่เรานิยมใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นบาทเป็นเยนเป็นหยวนนะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลของเขานะครับ แต่เขาก็ยังบอกว่านะครับเจ้าบิตคอยน์เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ต้องผ่านธนาคารแน่นอนนะมันเป็น decentralized นะครับก็คือกระจายศูนย์นะครับแล้วก็ไม่ต้องขึ้นตรงใครแล้วก็ระดับสากลนะครับเป็นระดับสากลมากกว่าเพราะว่าอะไรนะครับไม่ว่าจะถูกแบนถูก sanction อะไรก็ตามแต่ตามที่เราเห็นในภาวะสงครามก็ตามนะครับไม่มีใครสามารถที่หยุดบิตคอยน์ได้นะครับยกเว้นชักปลั๊กอินเทอร์เน็ตทั้งโลกนี้หรือว่าในประเทศนั้นชักปลั๊กอินเทอร์เน็ตนะครับก็ถึงจะสามารถหยุดได้ระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วนะครับถึงแม้จะชักปลั๊กอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับระบบในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันมีหลายระบบมากๆนะครับหนึ่งในนั้นนะครับ เขาเรียกว่า Bitcoin Lightning Network นะครับซึ่ง Bitcoin Lightning Network เนี่ยนะครับจะมาเป็นนะครับจะมาตอบโจทย์นะครับที่ทีม Dapper เขาบอกไว้เมื่อกี้แหละถ้ามันทุกคนสามารถเอามาใช้สิ่งของนะครับรอบตัวเราได้นะซื้อกาแฟซื้อเสื้อผ้าซื้อรถยนต์ซื้อซื้ออะไรก็ตามแต่ที่เราอยากซื้อเนี่ยโดยใช้ Bitcoin ได้เนี่ยนะครับเจ้าตัวนะครับ Bitcoin Lightning Network มันจะเป็นเป็นตัวตอบโจทย์เพราะว่าในขณะที่เราใช้นะครับใช้เงินนะครับที่เรียกว่า Bitcoin เนี่ยสมมติเราจะใช้ Bitcoin แทนเงินเลย นะครับถ้าเราใช้จำนวนน้อยๆเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำธุรกรรมในบล็อกเชนนะครับมันจะมี Lightning Network เนี่ยซึ่งเป็น Layer สองของ ตัว Bitcoin เนี่ยรองรับตรงนี้อยู่นะครับจะทำให้สามารถที่จะใช้งานนะครับโอนไปหากันระหว่างบุคคลต่อบุคคลเนี่ยได้ ง่ายขึ้นและไวขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมานะครับเดี๋ยวถ้านะมีโอกาสก็จะค่อยมานะครับทำคลิปเกี่ยวกับตัว Bitcoin Lightning Network ว่ามันคืออะไรแล้วมันใช้งานได้ยังไงนะครับกันครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับว่าเฮ้ยเนี่ย มันมีระบบ Bitcoin Lightning Network รองรับอยู่ซึ่งเป็น Layer สองของตัว Bitcoin สามารถทำให้คนทั่วไปเนี่ยทำธุรกรรม จำนวนน้อยๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นซึ่งกำลังถูกพัฒนาอยู่แล้วก็ถูกเปลี่ยนระบบไปเรื่อยๆนะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือมันก็อยู่ใน การใช้งานอย่างแพร่หลายมากแล้วแต่ว่ามันยังติดขัดบางส่วนอยู่แต่มันกำลังถูกอัปเกรดนะครับเรื่องของนับเนี่ยเขาเรียกว่า Software with Taproot เนี่ยนะครับก็จะมา support มากขึ้นมันจะทำให้ทุกคนใช้งานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับก็ มันถึงจะเป็นคำตอบว่าถ้าทุกคนต้องการใช้งานแน่นอนครับ ทุกคนก็จะเข้ามาในตลาดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้นะครับแล้วอีกเหตุและปัจจัยหนึ่งนะครับที่สนับสนุนเรื่องนี้ว่าเฮ้ย มันจะ กลับมาได้ยังไงแล้วก็มันจะกลับมานะครับ ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็นะครับนะเอามาจาก Market Watch นะครับก็เป็นจริงๆเป็นข่าวเก่านะครับข่าวเก่าแต่ว่านะครับมัน น่าสนใจตรงนี้แหละครับน่าสนใจตรงนี้ครับคุณแกรี่เกสเลอร์เนี่ยเขาเป็นนะครับ chairman ของ ยู เอส เอส อี ซี นะครับหรือว่าเป็นกลตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาออกมาให้ความเห็นเลยว่าเนี่ยนะครับตามที่เขาพาดหัวข่าวเนี่ยนะครับว่า Bitcoin นะครับเป็น commodity นะครับเขาตีให้เป็น commodity commodity คืออะไรคือสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเช่นพวกน้ำมันพวกทองคำเนี่ยคือกลุ่มสินทรัพย์ที่เป็น commodity นะครับ เพราะเขามองว่าเนี่ย crypto price stability นะครับก็คือมีความเสถียรภาพนะครับ ซึ่งมันดีกับ Bitcoin ยังไงนะครับ Bitcoin เหรียญเดียวนะครับที่เขา บอกว่ามันเป็น commodity แล้วอยู่นอกเหนือจากอำนาจของกลต.ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไปตรวจสอบไปแทรกแซงไปควบคุมนะครับ มันดีกับ Bitcoin แน่นอนนะครับ นั่นหมายความว่ากลต.สหรัฐเองนะครับ ซึ่งตลาดสหรัฐเนี่ยมีตามที่เคยทำคลิปก่อนหน้านี้บอกเพื่อนไปแล้วว่ามูลค่าตลาดนะครับลงทุนการเงินการลงทุนทั่วโลกเนี่ยสหรัฐอเมริกานะครับมีมูลค่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าตลาดการลงทุนทั้งโลกนี้เลยทีเดียวนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับตลาดการเงินการลงทุนของอเมริกาใหญ่มากนะครับ แล้วก็ นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่านะครับถ้าตลาดอเมริกาเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตลาดทั้งโลกเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ได้รับผลกระทบหรือว่ากระเพื่อมไปด้วยนะครับตลาดหุ้น ของสหรัฐเนี่ยนะครับมีมูลค่าถึง สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ตลาดลงทุนทั้งโลกเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ครับสังเกตว่าตลาดอเมริกาใหญ่มากนะครับแล้วอะไรที่มีผลต่อตลาดอเมริกาเนี่ยก็จะมีผลตลาดโลกแน่นอน นะครับถ้าในส่วนกลต.เนี่ยเขาออกมาพูดอย่างนี้หมายความว่าเขากำลังจะนะครับบอกว่าเฮ้ยจริงๆ Bitcoin เนี่ยเขาไม่สามารถหน่วยงานไหนก็ตามนะแม้กระทั่งกลต.สหรัฐก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวแทรกแซงหรือควบคุมมันได้เพราะเขามองว่ามันมีเสถียรภาพด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเป็นมุมมองอีกมุมมองที่ดีต่อ Bitcoin นะครับนะเน้นย้ำว่า Bitcoin นะครับไม่รู้ไม่รวมเหรียญอื่นๆนะครับ Bitcoin เท่านั้นที่ถูกยกเว้นให้เป็น Commodity ครับ อันนี้ก็คือนะครับอีกเหตุผลหลักนะครับอีกหนึ่งปัจจัยที่ตลาดมันถึงจะกลับมาได้นะครับเพราะว่านะครับหน่วยงานนะครับต่างๆไม่เข้าไป ควบคุมแทรกแซงนะครับแล้วก็ไม่พยายามจะเข้าไปทำอะไรเกี่ยวกับในส่วนของ Bitcoin นะครับมัน พอไม่ถูกควบคุมแทรกแซงไม่ถูกยุ่งเกี่ยวแน่นอนนะครับ คนก็จะเขาเรียกว่าเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็จะกลับเข้ามาที่เจ้าตัว Bitcoin กันมากขึ้นนะครับ ส่วนบททดสอบอื่นๆนะครับตามที่เรารู้ว่าเฮ้ย ในส่วนของ Bitcoin นั้นเนี่ยนะครับ มันจะต้องมันเพิ่งเกิดมาได้นะครับเกิดมาได้สิบสามปีเองนะครับถือว่าแบบใหม่มากนะครับอันนี้ก็เข้ามาดูที่ Global Chart ได้ในส่วนของ CoinMarketCap นะครับมันเพิ่งเกิดมาสิบสามปีเองสิบสามขวบเองเพราะฉะนั้นถือว่ามันใหม่มากในส่วนของ ถ้าเราถือว่ามันเป็นสกุลเงินจะถือว่าเป็นสกุลเงินที่ใหม่มากนะครับแล้วมันต้องผ่านบททดสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับกว่าที่จะนะครับเข้ามานะครับเรียกว่าในชีวิตประจำวันของ คน นะครับประชากรโลกได้ มากขึ้นนะครับมันจะต้องผ่านบททดสอบไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับที่กำลังเจออยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นบททดสอบที่ดีของ Bitcoin นะครับว่าถ้า Bitcoin ผ่านนะครับบททดสอบวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับเป็นประวัติการณ์ของโลกเลยนะครับไม่ว่าจะโรคระบาดเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยอีกแล้วก็รวมถึงภาวะสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายวงมากขึ้นแล้วก็ยืดเยื้อแน่นอนไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะครับถ้ามันผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปได้ นะครับแน่นอนมันมีแค่สองส่วนนะครับหนึ่งมันจะเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกนะครับตามที่น้าบอกแล้วว่านะครับคร่าวๆว่าเหตุผลอะไรที่มันจะเป็นที่ต้องการของทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bitcoin Lightning Network นะครับที่มีเครือข่ายมีโหนดกระจายไปทั่วโลกและทำให้ทุกคนสามารถใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็สองนะครับในส่วนของนะครับทางสถาบันนะครับต่างๆไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวแทรกแซง Bitcoin ได้นั่นเองนะครับอันนี้ที่นะช่วยให้ฟังกล่าวให้ฟังไปแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้า Bitcoin มันผ่านบททดสอบไป อันนี้ไปได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้แน่นอนนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ผ่าน มันเฟลมันเป็นศูนย์ได้ไหมอันนี้นะก็ตอบว่ามันเป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นศูนย์ได้เหมือนกันมันเป็นศูนย์ได้เพราะอะไรเพราะ ไม่มีคนต้องการ แล้วก็ใช้งานจริงไม่ได้ นะครับมีสองส่วนนี้แหละครับไม่ไม่มีคนต้องการกับใช้งานจริงไม่ได้ นะครับแล้วก็สามก็คือถูกรัฐบาล นะครับ กลางของแต่ละประเทศควบคุมแทรกแซงก็ปิดกั้น นะครับพยายาม ปิดกั้นทุกวิถีทางนะครับเพื่อไม่ให้ใช้บิตคอยน์ มีสามเหตุผลนี้เท่านั้นที่มันจะทำให้มันเป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบนั้นดูว่า มันมีโอกาสที่จะนะครับถ้าเรียกภาษาบ้านคือจะออกหรือออกค่อยนะครับแต่ว่าน้าเองมีคำตอบอยู่แล้วนะครับอย่างที่วิเคราะห์ให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่ามันมันเป็นไปได้หรือเปล่า นะครับมันเป็นไปได้ทั้งสองทางแต่น้ำหนักทางไหนที่จะมากกว่ากันนะเพื่อนๆก็ลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะดู นะครับประมาณนี้คร่าวๆต่อมาอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับน่ายินดีสำหรับมุมมองของช่องน้าเองแล้วก็ตัวน้าเองนะครับก็คือนะครับก็มาจากแหล่งข่าวจากทางสยามบล็อกเชนเช่นเดิมนะครับ นะครับหลังจากที่นะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าครับนายกไทยนะครับลุงตู่ ได้ออกมากล่าวออกมาซุยไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยเราจะจะเป็นเบอร์สองของโลกเป็นเบอร์สองของเอเชียตามเกาหลีใต้ไปติดๆในส่วนของนะครับเว็บสามแล้วก็เมตาเวิร์สนะครับก็หลังจากมีคำพูดนั้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ นะครับออกนโยบนโยบายอะไรมาแล้วนะครับก็มีการสนับสนุนแล้วก็มีการเดิน roadmap ต่อเนื่องจากทางภาครัฐเลยนะครับตามที่สยามบล็อกเชนเขาพาดหัวข่าวเนี่ยนะครับภาครัฐหนุนสร้างเว็บสาม Ecosystem ประกาศปักหมุดเชียงใหม่ศึกษา Sandbox Crypto City นะครับเขาก็มีการ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาติดตามเนื้อหา รายละเอียดได้ที่สยามบล็อกเชนนะครับ มาอ่านรายละเอียดในนี้นะจะคุยกล่าวให้ฟังคร่าวๆก็คือว่านะครับเขานะครับไปจัดกิจกรรมที่เชียงใหม่แล้วก็ค้นหานะครับยูนิคอร์นที่จะมา ร่วมกันผลักดันนะครับ Ecosystem หรือระบบนิเวศนะครับ Ecosystem ระบบนิเวศเนี่ย มันอาจจะฟังยากนะครับเอาอธิบายง่ายๆ นะภาษาบ้านๆก็คือว่าเฮ้ย ถ้าเราจะนะครับมีโลกเว็บสามมีเมตาเวิร์สอะไรก็ตามที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับโลกเสมือนจักรวาลนฤมิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่มันเป็นเทคโนโลยีที่แบบดูล้ำดูไฮเทคสุดๆนะครับดูทันสมัยมากๆเลยเนี่ยแล้วมันจะเอาไปใช้อะไร นะครับชาวบ้านแบบเราๆเนี่ยจะเอามันไปใช้อะไรแล้วใช้ยังไงแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ยนะครับสิ่งที่เขารัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันผลักดันนะครับมีจุดประสงค์หลักๆนะครับหนึ่งก็คือสร้างความร่วมมือระดับประเทศทางภาครัฐและเอกชนในการใช้เทคโนโลยีเว็บสามและบล็อกเชนเพื่อการพัฒนาเมืองอย่างที่น้าบอกว่าเฮ้ยถ้าระดับชาวบ้าน จะรู้ได้ไงว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไรเขาก็สร้างความร่วมมือแล้วก็ นะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อผลักดันนะครับเอามาใช้ในการพัฒนาเมือง สองนะครับก็คือส่งเสริมนะครับ เทคโนโลยีที่เป็นเว็บสามเนี่ยสตาร์ทอัพในไทยให้ก้าวไประดับโลกด้วยการ pitching และ networking กับ วี ซี อ่า pitching กับ networking กับ วี ซี เนี่ยความหมายง่ายๆก็คือว่านะครับเขาจะค้นหาสตาร์ทอัพเพื่อที่จะนะครับ ให้สตาร์ทอัพเนี่ยส่งเสริมสตาร์ทอัพเนี่ยด้วยเงินลงทุนจาก วี ซี นะครับ Venture Capital เนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับคือถ้าคนเก่งนะครับคนไทยที่เก่งเด็กที่เก่งคนรุ่นใหม่ที่เก่งแต่ ไม่มีคนสนับสนุนไม่มีเงินทุน มันก็เหมือนนะครับภาษาบ้านๆสมัยนะเขาเรียกว่าเรียนดีแต่ยากจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสตาร์ทอัพที่ นะครับเราได้ยินสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพเนี่ยมันคืออะไรคือนะครับคือการที่นะครับ รวมกลุ่มรวมทีมของคนที่เก่งนะครับเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็ นะครับมีพื้นที่นะครับให้เขาทดลองมีพื้นที่นะครับให้เขาลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็สนับสนุนเงินทุนจากภาครัฐและเอกชนนะครับคือคำว่าสตาร์ทอัพถ้ามันดีถ้ามัน work ก็สนับสนุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนมันสามารถเป็นการค้าเชิงพาณิชย์นะครับเชิงอุตสาหกรรมได้ครับก็จะทำให้เด็กเหล่านี้หรือคนรุ่นใหม่เหล่านี้มีพื้นที่ในการ นะครับเรียกว่าโอกาสในการ พัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศแล้วก็ เสริมสร้างนะครับเศรษฐกิจให้ประเทศเจริญเติบโตก้าวหน้าไปได้ครับนี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังนะส่วนที่สามก็คือแน่นอนอย่างที่น้าบอกไปแล้วนะครับถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ชาวบ้านเราเราเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรพูดพูดกันนะครับได้ยินแต่ว่าไม่รู้มันทำอะไรนะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์ครับไม่มีความรู้ก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วถ้าไม่มีความเข้าใจนะครับในภาคประชาชนเนี่ยมันจะไปทำใช้ทำอะไรชาวบ้านทั่วไป นะครับเขาจะรู้เรื่องกับเราไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับส่วนที่สามเนี่ยแน่นอนครับต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ แก่ภาคประชาชนในด้านเทคโนโลยีเว็บสามแล้วก็บล็อกเชนว่ามันจะไปใช้ทำอะไร นะครับสามส่วนหลักๆที่เขานะครับวางไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวเพื่อนๆก็ลองเข้าไปอ่านนะครับก็ เป็นที่น่าดีใจแล้วก็เป็นที่น่า สนใจมากๆนะเพราะว่านะครับอันนี้นะครับ เนี่ยนะครับเขาบอกว่านะครับมันมีนะครับ มันมีเมืองต้นแบบแล้วนะครับ ชื่อว่าคริปโตเล่เนี่ยนะครับ สามารถสร้างเม็ดเงินได้มูลค่ากว่า หกแสนล้านเหรียญสหรัฐเลย นะครับที่จากที่นโยบาย ส่งเสริมของภาครัฐแล้วก็ความร่วมมือเอกชนในพื้นที่นะครับในการสร้างเทคโนโลยีแล้วก็ผลักดันเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็เว็บสาม นะครับ มันมีต้นแบบมาแล้วเราก็เลยจะลองมาดูว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้บ้างในประเทศไทยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยที่นะครับ หัวเมืองหลักๆนะครับที่เขาคัดเลือกไปก็จะเป็นที่เชียงใหม่ นะครับ ที่เชียงใหม่แล้วก็จะมีที่นะครับตามเนื้อหาข่าวเนี่ยก็จะมีที่เนี่ยนะครับจังหวัดระยองด้วยแล้วก็ที่ขอนแก่นด้วยนะครับเรา ติดตามดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มันจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าการพัฒนาศักยภาพในพื้นที่ได้ดีขนาดไหนนะครับชาวบ้านชาวช่องอย่างเราเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์อะไรจากมันบ้างนะครับก็น่าสนใจและน่าติดตามทีเดียวนะครับเนี่ยเขาชื่อโครงการว่าเชียงใหม่คริปโตซิตี้หรือ ซี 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 เนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปติดตามดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะนะครับเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงแล้วก็จะช่วยเรา นะครับ อะไรได้บ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนื้อหาวันนี้คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ว่าก็นะครับถือว่านะครับนายคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับถ้าคนไหนชื่นชอบแล้วก็นะครับรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝาก ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กของเราด้วยครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆ